สวัสดีครับ มื้อนี้วายุพักตร์นกปลอมก็สิรีวิวส่งงานนกกวักให้ลูกค้าครับ ก่อนส่งก็ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยครับผม มื้อนี้ก็มีนกกวักกับลำโพง แล้วก็มีหุ่นนกกวักครับผม ทั้งเบิดแปดโตครับ ส่งให้ลูกค้ามื้อนี้ครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับผม สั่งนกก็ทักไลน์เบอร์นี้แหละครับ เบอร์โทรใส่ตรงช่อง ID ไลน์ครับผม 0989321049 วายุพักตร์นกปลอมครับผม ชมรายละเอียดจักหน่อยครับผม นกกวักปลอมครับ ประมาณนี้แหละครับ สิได้ขอตัวไปส่งให้ลูกค้าก่อนเนาะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ